ด้วยความที่ว่าบ้านเราเป็นด้านนอกใช่ไหมมันก็ จะซื้อขนมกินแต่ละห่อนี่มันเป็นอะไรที่เรื่องยากมากเลยนะพ่อก็จะปลูกพวกนี้ไว้ บางทีก็ไม่ปลูกมันก็ขึ้นเองนะคะ ตามป่าตามอะไร
ไม่มีเลย
นี่ไงนายบอกไม่มีนี่ไง
อืม
นี่ มันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ
นี่ไงมันมีมันมีหักไปนะอ๋อ
นี่ไงค่ะอันนี้ แล้วก็มีอันนี้
แสดงมันจะโตได้อีกกว่านี้
โตได้อีก แต่ประมาณนี้กำลังอร่อยแล้ว แต่ถ้าโตกว่านี้ใหญ่กว่านี้มันจะแบบซุปน้ำอ่ะ
ตัวกำลังดีเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเอามาทำกับข้าว
เออกำลังงาม
นะดูที่ยอดกำลังดีเลย มีสามต้นแล้วก็ข้างบ้านนู่นอีกต้นหนึ่งสี่ต้นพอดีแหละ
หนึ่งสองสาม
พอดีกำลังทำกิน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ในช่องของสาวมอญค่ะ ก็วันนี้นะคะ น้องแนนก็จะมาขุดมันนะคะ ที่ที่บ้านปลูกไว้นะคะ เราปลูกกันเองเนาะเพื่อที่จะได้กินไปเรื่อยๆเนาะ ก็ อ่าเรามาขุดมันให้นิวตันกินนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ใช่เมื่อวานเมื่อเมื่อวานก่อน แม่ขุดไว้แล้วก็ลองป้อนดูเขาก็ชอบกินมากเลยนะคะ น้องแนนก็เลยว่าจะลงมาอ่าจะลงลงมาขูดให้นิวตันนะคะ แล้วก็ต้มต้องต้มให้มันเละๆหน่อยนะคะ นิวตันจะได้กินได้เพราะด้วยความที่เขายังเด็กอยู่ด้วยนะไปค่ะเดี๋ยวน้องแนนจะพาคือเราจะไม่ขูดเยอะขูดแค่แบบสำหรับนิวตันพอเพราะว่าวันนี้แม่แม่จะทอดกล้วยให้กิน
มันอะไรอะ
อันนี้นะคะ แม่บอกว่าเป็นมันมันเหลืองนะคะ ก็คือบ้านน้องแนนก็เรียกมันเหลืองนั่นแหละ แต่ก็เรียกเป็นภาษามอญแบบ กล้วยแบ้งแบบกล้วยแบ้งเล็กมืดประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบมันเหลืองมันความหมายมันเหมือนกันแหละแค่แบบคนละภาษานะคะ โอ้นี่ ต้นมันเยอะเลยอ่ะ
จุดตรงไหน
อันนี้แม่ขุดไปให้เพื่อนแล้ว อ่านิดนึง เดี๋ยวเรามาขุดตรงนี้ เอ๊ะอันนี้มีตัวอะไรแอบกินหรือเปล่า ใช่เลย นี่ อะไรแอบกินเนาะเนี่ย เห็นไหม
อืมหมา
ไม่ใช่หมา น่าจะเป็นพวกหนูพวกอะไรอ่ะ เนี่ยเจาะจึกๆอยู่ เดี๋ยวน้องแนนจะขุดตรงนี้นะคะ เนี่ย ก็คือดินมัน ดินมันอันนี้อยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องขุดขุดแรง ถ้าขุดแรงแล้วมันจะโดนตัวมัน แม่บอกให้ขุดต้นนี้ อ๋อ มันโดนอันเล็กๆนะ มันโดนอันเล็กๆนะป้า
ยังไม่โต
เออใช่ ไม่เป็นไรขุดไปได้
ใช้ได้เหรอ
ได้ได้ อันนี้ เดี๋ยวดูกันนะ ที่จริงอ่ะตัดต้นมันได้แล้วแหละเพราะว่ามันเริ่มไม่นี่แล้วเนี่ย ต้นมันอ่ะตัดออกเลยนะ มีดเอามีดอันเล็กมาก็เลยตัดยากหน่อย
ตัดแล้วก็เอาไปเสียบต่อให้มันขึ้นได้นะใช่ไหม
ได้ แม่บอกว่ายังไม่ต้องอยู่แม่จะปลูกอะไรไม่รู้ตรงนี้
อืม
คือดินมันแบบ ดินดีมากเลย แต่เห็นตรงนี้อยู่เมื่อกี้เนี่ย อันหนึ่ง มันอยู่ข้างล่างเลย เดี๋ยวกันนะคะน้องนั้นว่าจะดึงเอาดีกว่า ดูแล้วมันมีมันมีแค่สองอันนั่นแหละ ดึงเอานะ
มันมีไหมล่ะมันมีหัวหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ต้อง
มีมีมี นี่ไงเห็นไหมเนี่ย นี่เนี่ยเข้ามาใกล้ๆเลย นี่จ้า
หัวใหญ่ไหม
นี่ ก็ใหญ่อยู่นะ
ไหน
โอ้แสดงว่ามีเยอะนะเนี่ย เราจะดึงไปหมดเลยเหรอ นี่
เอามาหมดเลย
นี่พ่อเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืมมันเล็กนิดเดียวเอง
มันก็ใหญ่สำหรับต้นของเราอ่ะ <laughs> เดี๋ยวน้องแนนลองดึงดูนะคะ หนึ่งสองสาม อุ๊บอุ๊บ
ไม่มีเลย
นี่ไงนายบอกไม่มีนี่ไง
เหรอ
นี่ มันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ
เนี่ยไงมันมีมันมีหักไปนะนะอ๋อ
นี่ไงหักอันนี้ แล้วก็มีอันนี้
แล้วมันจะโตได้อีกกว่านี้ไหม
โตได้อีกแต่ประมาณนี้กำลังอร่อยแล้วแต่ถ้าโตกว่านี้ใหญ่กว่านี้มันจะแบบ ซุปน้ำอ่ะ นี่ ไง เราดึงมาแล้วเราก็ต้องเอาไปให้หมดนะคะ
ฝังมันไว้เหมือนเดิมได้ไหม
ต้นมันนะ
อืม
ได้ อืม อึ๊บ
มันก็เก็บมันมันขุดขึ้นมาแล้วมันก็เก็บไว้ได้ไม่ใช่เหรอ
ได้
เก็บไว้ได้แล้วก็ไม่
เอาไปขายได้ได้หมดแหละ
แล้วก็เอาไว้แบบ
อันนี้ต้นเล็กไม่ต้องขุดหรอก
ฝังไว้เหมือนเดิม
อ๋อนี่ต้นเล็กเขาก็มีหัวของเขาแต่หัวน้อยๆมันจะฝังเหมือนเดิมนะคะฝังไว้มันก็ไม่ออกแล้วต้องต้นใหม่แล้วแหละ
เหรอ
อืม
ไม่เป็นไรมันมีเยอะ
โอเค ก็ได้มาประมาณที่แรกบอกว่าขุดแค่หัวสองหัวนะคะ แต่ตอนนี้ก็ได้มาเยอะแล้วเพราะ
พี่นึกว่าหัวมันจะใหญ่แบบเท่าแขนอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ เพราะว่า หัวมันเล็กแล้วก็เราก็ดึงต้นมันมาแล้วนะคะ ก็เลยต้องเอาออกให้หมดไม่งั้นก็มันก็ไม่ไปแล้วแหละ ได้มากี่หัวเนี่ยหัวน้อยๆหัวน้อยๆได้มาสามหัว แล้วก็ได้หัวใหญ่ๆมาห้าหัว ที่จริงเราต้มเราเราเรากินกันก็ได้ใช่ไหมล่ะไม่ต้องแบบลูกคนเดียวแต่นี่ของแม่ต้องมีตัวอะไรมาแอบกินแน่เลย หนู ไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มให้หนูต้านดีกว่า เสียงเบาไปหรือเปล่า
ไม่เบาหรอก
ไป เตรียมแม่ เนี่ยกลับบ้านอยากซื้ออะไรพวกนี้ไปให้พ่อ
เหรอที่นู่นไม่มีเหรอ
ใช่ มันมันแพงอ่ะ มันก็มีมันแพงแต่พ่อฝากซื้อจอบด้วยสักห้าอันพ่อบอก
เออ ซื้อส่งไปเลยไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว ซื้อส่งไปได้อยู่ แต่ต้องถามพ่อก่อนว่าของพวกนี้ส่งได้ไหม ค่าส่งก็แพงอยู่นะพ่อ น่าจะหนูอ่ะ มันมาขูดกินของแม่เยอะเลย
ให้ดูเอาที่โคนมันใหญ่นะมันก็จะมี
แค่นี้เราก็พอกินแล้วถ้าใหญ่กว่านี้ก็ไม่อร่อยแล้ว ที่จริงเมื่อก่อนนะสมัยที่น้องแนนเรียนนะคะก็ ด้วยความที่ว่าบ้านเราเป็นบ้านนอกใช่ไหมมันก็ จะซื้อขนมกินแต่ละห่อนี่มันเป็นอะไรที่เรื่องยากมากเลยนะพ่อก็จะปลูกพวกนี้ไว้บางทีก็ไม่ปลูกมันก็ขึ้นเองนะคะตามป่าตามอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นแล้วก็มีมันแบบแบบมันม่วงมันพวกเนี้ยพ่อปลูกไว้ตามแบบ ใต้ข้าวด้วยปลูกข้าวด้วยแล้วก็ปลูกไปด้วย ให้มันกินได้กินพร้อมๆกันแล้วก็ข้าวโพดอะไรเงี้ยเราก็กินพวกนี้แหละ แทนขนมเพราะว่าขนมมันนานๆได้กินที เช้ามาพ่อก็บอกว่าไปขุดมาเลยเราจะย่างกินกันยิ่งหน้าหนาวนะคะยิ่งแบบ พ่อพ่อตื่นตั้งแต่ตีสองมาจุดมาก่อไฟอ่ะ ก่อไฟไว้แล้วก็ แล้วก็เราก็ไปขุดไอ้นี่นอนไม่หลับนะหน้าหนาวที่โน่นนั้นเพราะว่าแบบไม่ได้มีผ้าห่มอุ่นเหมือนที่นี่นะผ้าห่มก็แบบมีแต่ผ้าห่มบางๆอะไรเงี้ยเวลานอนแล้วมันก็รู้สึกว่า มันหนาวมันนอนไม่ได้อะ ก็ตีสองตีสามแล้วก็ลุกกันแล้ว ลุกมาก่อไฟแล้วก็ บางทีก็ต้มข้าวเหนียวบ้านน้องแนนจะต้มเอานะคะต้มข้าวเหนียวบางทีก็ต้มข้าวเหนียวบางทีก็ เวลาต้มข้าวเหนียวพ่อก็จะขูดมะพร้าวไว้แล้วก็ปั้นปั้นคนละปั้นแล้วก็ไป งานใครงานมันไปทำงานกันนะคะ แต่ถ้ายังมันพวกนี้เราไปขูดกันแล้วก็ย่างกินกันนั่นแหละบางทีก็กล้วยกล้วยน้ำว้าเนี่ยแบบใกล้ๆสุกอ่ะเอาไปย่างกินโอ้อร่อย ใครใครที่แบบมี เวลาปอกเอาปอกยังไงรู้ไหม ยังไง
อืม
<laughs> ไม่พยักหน้าทำไม ว่าน้องแนนจะปอกแบบนี้ ตรงนี้มันมันมันแก่เห็นไหมมันแข็งอ่ะ นี่คือวิธีปอกนะคะ ฮึบเห็นไหมได้แล้ว ตัดทิ้งแล้วก็ตรงนี้มันแก่ แล้วก็ขุดมันออก อึบอึบ ตรงนั้นรู้จักดีเลยแหละ <laughs> ตอนอยู่บ้านนี่ กิน หน้าหนาวนี่สุดยอดแล้วอร่อยร้อนๆบางทีข้าวข้าวข้าวเนี่ย ข้าวกินเราอะ มันเหลือใช่ไหมเราก็เอามาย่างเอามาเอามาเผาไฟ แล้วกินแบบหอม
ทำแบบนี้นะคะก็ต้องระวังมือนะสำหรับใครที่แบบยังไม่เคยทำนะระวังมันจะแบบ เดี๋ยวเราจะลองทำแบบแม่บอกดูนะคะน้องน้องแนนปอกอันนี้ก่อน อันนี้มันติดเปลือก เปลือกกรอบๆแบบนี้อ่ะเวลาต้มออกมามันจะแบบมันจะอร่อยมากอ่ะ
มันอ่อนใช่ไหม
ใช่อ่อน นี่ปอกยากหน่อย โอเค เราจะเอามาล้างอีกทีนึงมันปอกเสร็จแล้วแม่บอกว่ามันมันทำไม่ได้มันเล็กไป
ก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต้มให้หนูตันดีกว่านะคะเพราะว่า หนูตันเริ่มหิวข้าวแล้วนะคะป้อนข้าวเสร็จก็จะได้กินนี่แล้วก็จะได้นอนเลยไปเดี๋ยวเราไปต้มกัน ครึ่งหนึ่งเหรอป๊าหรือว่าสาม
สาม
สามเนาะ
มันเล็กไง
เอามาใส่ไว้ เห็นอย่างนี้แล้วคิดถึงบ้านดิ อันนี้ไม่ต้องหั่นแล้ว มันอันเล็กอยู่แล้ว
หารครึ่ง
อันนี้ครึ่งแล้ว อันนี้ครึ่ง หม้อเล็กไม่พอหรือเปล่า อืมพอพอดีเลย เราต้มหม้อเล็กนี่ เราต้มทิ้งไว้เลยนะคะ สักแป๊บหนึ่ง ปิดฝาแล้ว ก็ต้มไปประมาณยี่สิบนาทีนะคะ มันก็กำลังจะแบบพอดีเลย มันจะแบบแตกแล้วก็นุ่มๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็เราจะป้อนข้าวนิวตันก่อนนะคะ ระหว่างรอ น้องแนนทำผัดมักกะโรนีให้ลูกกิน มักกะโรนีใส่ไข่นะคะ เขาหิวข้าวแล้วแหละนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวน้อง